วันนี้จะให้ทราบเรื่องของอุปติ อุปติ ก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูง อุปติก็คือเกิด นะ การได้พบ และการได้ชาติ ถ้าไปดูในผังจิตมโนวิญญาณ อุปติก็จะจะตรงนี้ เป็นสังโยชน์ที่ได้การเกิดขึ้น อุปติหรืออุบัติ อุบัติอุปัติ นะ อันนี้คือต้นพืชงอกขึ้นมาแล้ว ต้นพืชงอกออกจากเมล็ด ออ่างสระอุปอปาจุด ปอปาตอเต่าจุดตอเต่าสระอิอุปติ อุปปัตตินะ แล้วก็ปฏิลาภา หรือปฏิลาภิกานิเนี่ยแปลว่าการได้ เกิด ที่ได้มาแล้วก็ สัญโยชนานิเครื่องผูก การเกิดที่ได้มาเป็นเครื่องผูก นี่เป็นสังโยชน์เบื้องสูง พอตรงอุปตินี่ก็จะต้องเป็น ถ้าเปรียบจิตมโนวิญญาณก็ต้องเป็นช่วงจิตละ เหมือนต้นพืชที่เจริญขึ้นมาแล้วแตกออกจากเมล็ด ต้นพืชที่แตกออกจากเมล็ด ก็คือตัวอุปติ หรืออุบัติ เกิดขึ้น ซึ่งต่อจาก มันจะต่อจาก ภวะ สังโยชน์ที่ได้มาซึ่งภพ ภวาหรือภวะ ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภวะก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูง ก่อนจะเป็นชาติก่อนจะเป็น อุปติก็เป็นภวะก่อน ตัวภวะนี่หมายถึงมันจะหมายแค่การรู้อารมณ์ปุ๊บครั้งแรก ไปแตะไปรับรู้ครั้งแรก แต่หลังจากนั้นถ้ารู้ต่อ ถ้ารู้ต่อปุ๊บมันก็จะเป็น เป็นชาติหรือเป็นอุปติขึ้นมา จากนั้นก็จะเป็นชราและมรณะ ถ้าเทียบกับ ตัวเราก็คือขณะที่เราเนี่ยกำลัง กำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปยาวๆช่วงเนี้ยอุปติ นะ หรือชาติ การได้ได้เกิดละ นะ แล้วเราก็พยายาม พยายามทำให้มันสั้นลง สั้นลงก็คือคือทิ้งมันไปอ่ะคือไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไร ไม่ต้องไปใช้เหตุผลแบบทางโลก นะ คือทิ้งเลยเพราะว่าการใช้เหตุผล มันก็เป็นการไปสร้าง อารมณ์ใหม่สร้างภพชาติใหม่ ภพชาติตรงนี้ดับก็ไปเป็นภพชาติใหม่อีก การเกิดมันก็เลยไม่ไม่จบ เราต้องรู้ว่าเรากำลังแก้ปัญหา ว่าต้องไม่เกิด นะเพราะเราจะแก้ปัญหาความแก่และความตาย ซึ่งแก่และตายเนี่ยมันมาจากเกิด เหมือนอย่างที่บอกว่า เ, เวลา กระดาษขาดเพราะอะไรเนี่ย เราต้องมองไปลึกกว่า คำตอบว่าก็เพราะอาจารย์ฉีกกระดาษ นะ ถึงอาจารย์จะจะ มีแรงในการฉีกแต่ถ้ากระดาษไม่มี ก็ไม่มีอะไรจะขาด นะมันก็จะไม่มีกระดาษขาด ดังนั้นการมองให้ลึกแบบพระศาสดาเนี่ยก็คือมองไปถึงว่า สิ่งนี้มันปรากฏขึ้นมาแล้วมันมีขึ้นมาแล้วนี่คือ การมองในแบบที่จะหลุดพ้นได้ ถ้ามองไม่ถึงตรงนี้มันหลุดพ้นไม่ได้ นะ ดังนั้นต้องมองมองให้ถึงประเด็นนี้ว่า เพราะการที่มันอุบัติหรืออุปติ มีการปรากฏขึ้นเนี่ย มันถึงจะ ทำให้มีการเสื่อมตามมานะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ นะ คนสัตว์สิ่งของอะไรต่ออะไรก็ตาม เกิดมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีเสื่อมตามมา